วันนี้นะครับจะมาดูอาการ ฟีโน่นะครับ ประมาณปี สองพันสิบสอง สิบสาม นะครับ อาการ เร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ เร่งประมาณความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะวูบนะครับ ไม่มีกำลังนะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่ากรองอากาศตันนะครับ กรองอากาศตันอยู่ตรงนี้นะครับ กรองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ กรองอากาศ ใน Lazada Shopee นะครับ ประมาณไม่เกิน ร้อยกว่าบาท สองร้อย นี่นี่นะครับ ก็ตอนนี้หายแล้วนะครับ อาการ เร่งไม่ขึ้น ตอนนี้เร่งปกติดีแล้วนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นกรองอากาศนะครับ ตอนนี้เร่งปกติดีแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์วด้วยนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งลองตั้งวาล์วดูนะครับ แต่ผมตั้ง เช็ควาล์วดูมันก็วาล์ว วาล์วยันนะครับ ผมก็ได้ทำการตั้งวาล์วตั้งวาล์วเสร็จก็ อาการดีขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่หายนะครับ สาเหตุแท้จริงก็คือ กรองอากาศตันนะครับ ตอนนี้กลับมาแรงเหมือนเดิม เร่งความเร็ว ไม่วูบนะครับ กลับมาเป็นปกติดีแล้วนะครับ การตั้งวาล์วก็คือนี่นะครับจะต้องมี เดี๋ยวจะมาทำคลิปตั้งวาล์วต่างหากนะครับ แต่ วิธีการตั้งวาล์วนะครับ แต่สาเหตุของเครื่องวูบในความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะเริ่มวูบนะครับ สาเหตุก็คือกรองอากาศตันนะครับ ก็จะทำให้เปลืองน้ำมันด้วยนะครับ แต่การตั้งวาล์วเดี๋ยวจะ ว่างๆจะทำคลิปตั้งวาล์วนะครับ ผมเช็ควาล์วนี่มันก็ยันอยู่นิดนึงนะครับ ก็ต้องมีประแจเบอร์ ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสาม นะครับ นี่วาล์ว ไอ ดี ไอเสียอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ต้องเอา กาบนี่ออกด้วย แล้วก็ต้องดู mark นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป ตั้งวาล์วแยกต่างหากนะครับ ว่างๆนะครับ ดู mark แล้วก็ต้องมี feeler gauge นะครับ ประแจเบอร์สิบ ประแจเบอร์แปดนะครับ ก็ สาเหตุที่เครื่องวูบนะครับ ของคลิปนี้ก็คือ เป็นเพราะว่ากรองอากาศตันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเค